สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนครับพี่นะครับจะมาแจกรหัสนะครับของพี่เลยนะครับผมเป็นรหัสนี้เลยนะครับเหมือนปกคลิปเลยนะครับเหมือนปกคลิปทุกอย่างนะครับพี่บอกก่อนเลยเนาะนะครับถ้าใครอยากได้นะครับผมรหัสนี้นะฮะก่อนอื่นกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยเนาะนะครับก็นะครับพี่บอกเลยนะครับว่ารหัสนี้นะสุดจริงนะครับผมสุดเลยนะฮะบอกก่อนเลยว่ามีทุกอย่างนะครับนะครับถ้าใครอยากดูของนะครับเดี๋ยวพี่พาดูกันนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะแจ้งกติกานะครับในการรับรหัสอันนี้เนาะนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูของกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวนะครับก่อนเราจะดูของกันพี่ขอพาไปดูในส่วนของการเติมขั้นสิทธิ์กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับขั้นสิทธิ์ของเรานี่เลยนะครับผมขั้นสิทธิ์นะฮะมีทุกขั้นเลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับก็เติมขั้นสิทธิ์ทุกซีซั่นนะครับพี่บอกเลยนะฮะก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น 1,000 ขั้นเกิน 1,000 นะฮะทุกซีซั่นเลยนะครับผมทุกคนครับนะครับเกิน 1,000 นะฮะทุกซีซั่นเลยนะครับผมทุกคนครับบอกก่อนเลยว่าสุดจริงๆนะฮะ ก็1,000 ขั้นก็ตกประมาณ 30,000 เพชรนะฮะนะครับแล้วก็รหัสนี้นะพี่บอกเลยนะเติมไปนะฮะมากกว่า 2 ล้านเพชรนะฮะมากกว่า 2 ล้านเพชรนั่นเองนะครับก็ตกประมาณ 600,000 บาทนะเกือบ 600,000 บาทนะคือมีทุกอย่างนะครับไม่ว่าชุดนะฮะหรือว่า skin ปืนอะไรก็แล้วแต่นะมีหมดทุกอย่างครับไม่ขาดนะฮะเหลือด้วยซ้ำนะครับพี่บอกก่อนเลยนะฮะนะครับก็เดี๋ยวพี่พาไปดูของกันดีกว่านะฮะสำหรับอันนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ให้ดูสกอร์ก่อนก็แล้วกันนะฮะสำหรับสกอร์พี่บอกเลยว่า โหดสัตว์รัสเซียแน่นอนนะฮะสำหรับสกอร์โซโล่อันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่จะเอาไว้รีแต้มเนาะนะครับนี่ก็ประมาณ 4.53 เนาะสำหรับสกอร์โซโล่เล่นไป 1,000 เกมชนะ 300 ฆ่าไป 6,000 เนาะนะครับโอเคนะฮะอันนี้พี่เล่นเองหมดเลยนะพี่บอกก่อนว่าพี่เล่นเองหมดเลยนะครับอ่ะโอเคนะแล้วก็สำหรับนะฮะโหมดคู่ครับผมตลอดชีพฮะก็ 4.21 นะครับผมก็เล่นไป 1,300 เกมนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่เอาไว้รีแต้มเหมือนกันนะฮะก็ชนะ 200 นะฮะแล้วก็สังหาร 4,000 นั่นเองนะฮะนี่ก็อัตราแบบยิงหัวก็ 40 นะฮะนะครับก็บอกเลยโหดสัตว์รัสเซียนะฮะ พี่ก็เล่นโหดอ่ะนะฮะหยอกหยอกก็โอเคนะฮะแล้วก็โหมดทีมครับผมมีฮะ 7.79 ครับผมไม่มีการปั๊มนะฮะเล่นหมดเลยเนาะอันนี้นะพี่เล่นเองหมดเลยนะเล่นแรงอย่างเดียวนะครับพี่บอกก่อนสำหรับอันนี้นะฮะก็เล่น 3,900 เกมครับชนะ 1,800 ครับผมสังหาร 16,000 นะฮะนะครับโหคือแบบสุดสุดสัตว์นะฮะแล้วก็อัตรายิงหัวอยู่ที่ 34% นั่นเองนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างเลยครับคือโหดสัตว์รัสเซียแน่นอนนะเพราะว่าดู kill death ก่อนนะ 7.79 ครับผมเกือบ 8 ตอนแรกมัน 8 แหละแต่พี่ ไปเล่น 1-4 บ่อยนะฮะมันก็เลยลดนะฮะแต่ดู kill death ฮะ 7.79 ครับผมเย็ดเค บอกเลยสุดนะฮะบอกเลยว่าสุดนะครับสำหรับ Q Death นะฮะตรงนี้เนาะนะครับโอเคสำหรับ พวกอย่างอื่นก็ไม่ต้องดูเนาะสำหรับพวก Q Death 4v4 แล้วก็จัดอันดับอันนี้ก็ดูตลอดชีพก็แล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูของกันเลยดีกว่านะว่าเด็ดๆก็คืออะไรบ้างนะครับก็เพชรเหลือในตัวนะ 17,000 เดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอผ่านเล่นก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับโอเคนะครับก็สำหรับของนะครับในแต่งตัวเนาะนะ ชุดนะครับผมอ่ะอันนี้พี่เล่นซีซั่น1ไม่ทันนะถ้าพี่เล่นซีซั่น1ทันพี่น่าจะหมดเยอะกว่านี้เนาะนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เล่นตอนซีซั่น ที่เท่าไหร่นะซีซั่นที่6เนาะสำหรับซีซั่น6ก็คือหมด rank ซีซั่น6แหละนะครับนะครับก็ประมาณนั้นก็ประมาณ2 ปีเกือบ2 ปีนะนะครับก็เล่นมาประมาณนั้นเนาะนะครับโอเคนะครับสำหรับชุดนะฮะนี่เลยนะพี่ให้ดูทีละชุดเลยก็แล้วกันนะนี่นะฮะของแต่งตัวนะพี่บอกก่อนเลยว่าโหดสัตว์รัสเซียนะครับผมนี่นะฮะก็นี่นะครับชุดหัวฟ้านะครับผมนี่ หล่อเท่นะฮะหัวขาวก็มีครับผมนี่นะฮะ รอยสักทองก็มีนะครับผมนี่นะฮะ หล่อเท่ บอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะแล้วก็นี่นะฮะหัวแดงนะครับผมนี่นะฮะ พี่บอกไว้ก่อนเลยว่าชุด EVO นะฮะมีครบทุกอย่างนะครับนะนะครับชุด EVO นะครับทุกอย่างที่เป็นชุด EVO นะคือจะมีครบเลยนะครับนี่นะเห็นไหม คือชุด EVO ทุกอย่างนะครับจะมีอันที่แพงสุดทุกอย่างเลยนะครับ นะครับนี่นะฮะเห็นไหมนะครับคนพี่บอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะ นะครับก็คือแบบ คือจะมีพวกของแร่ๆทุกอย่างเลยนะครับสำหรับอันนี้แล้วก็นี่ฮะชุดสีแดงที่ว่าแพงนักแพงหนาฮะ ชุดนี้นะครับผม 20,000 เพชรครับชุดนี้ชุดเดียวนะ 20,000 เพชรนะครับพี่บอกก่อนเลยนะว่าโหดสารัสเซียแน่นอนนะฮะแล้วก็อันนี้คือแบบก็ดูไปนะครับแล้วก็นี่นะชุดเด็ดๆพี่ให้ดูแค่ชุดหลักๆก็แล้วกันเนาะนะครับนี่นะฮะแล้วก็นี่นะครับผม นะฮะโอ้โหแบบ คือ พี่ก็คิดไงไม่รู้นะฮะทำไมแจกคลิปนี้แต่ว่าพอแจกก็คือฉลอง 600,000 sub นั่นเองนะครับ 600,000 sub แล้วก็สำหรับนะครับ พี่จะมีกฎของการแจกอยู่นะถ้าคลิปนี้นะฮะถึง 500,000 ไลค์ไม่ใช่ทุย 500,000 ไลค์ 500,000 วิวโห 500,000 ไลค์จะบ้าตายนะ 500,000 วิวนะครับผมถึง 500,000 วิวนะครับนะครับถ้าถึง 500,000 วิวพี่จะประกาศแจกนั่นเองนะครับแล้วก็กติกานะครับในการรับID นี้นะครับพี่จะมีทั้งหมด4ข้อครับผมกติกาข้อแรกครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง channel ของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลนะฮะว่าทำไมถึงอยากได้นะครับพี่จะเลือกเหตุผลโดนใจเท่านั้นนะครับคิดเหตุผลมาดีๆนะครับผมพี่จะสุ่มเลือก10คนเท่านั้นนะครับ10คนนะฮะที่จะมาวัดดวงกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับจะมีในส่วนของข้อสุดท้ายครับข้อที่4นะฮะข้อที่4ก็จะเป็นในส่วนของการคอมเมนต์ชื่อ Facebook นะฮะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับนะครับคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับกติกาประมาณนี้เนาะนะฮะ4ข้อนะครับพี่บอกเลยนะครับก็ใครไม่ทำกันครบ4ข้อนี้คือพลาดนะฮะแล้วก็นี่ครับผมชุดคาบุกิฮะเยสเคนะครับคือมีหมดนะครับผมนะชุดไหน rare ๆคือมีหมดนะฮะแล้วก็นะครับนี่นะฮะชุดอีโวซีซั่นแรกนะครับ หล่อเท่หล่อเท่จริงเลยนะฮะสำหรับอันนี้นะฮะนะครับ หล่อเท่นะฮะก็เป็นชุดอีโวซีซั่นแรกนั่นเองก็นี่นะฮะชุดผู้ชายก็ดูเอานะครับผมนี่นะชุดอีโวซีซั่นแรกนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็นี่ฮะคือแบบมีทุกอย่างนะครับทุกคนนี่นะฮะเป็นชุดอีโวทุกอย่างที่แพงมากๆคือมีทุกอย่างนะทุกคนตั้งแต่พี่เริ่มเล่นมานะครับคือไม่มีขาดอันไหนเลยนะครับคือเหลือด้วยซ้ำไม่ขาดเลยเนาะนะครับนี่สำหรับชุดผู้ชายนะครับประมาณนี้เนาะนะครับนะครับนี่ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับชุดผู้ชายก็เลื่อนๆเอานะครับเห็นไหมนะครับคือมีครบทุกอย่างเลยนะครับน้องๆอยากได้ไหนก็มีหมดนะฮะพี่บอกเลยเนาะนะครับ หล่อเท่ เสียดายนะแต่ว่าก็อยากแจกนะครับนะฮะถ้าพี่เอาไปขายก็ได้ประมาณเกือบ 40,000 บาทนะประมาณ 40,000 บาทนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็นี่ฮะประมาณนี้เนาะสำหรับของผู้ชายนะเดี๋ยวเราไปต่อของผู้หญิงกันดีกว่านะครับของผู้หญิงเนาะนะครับสำหรับของผู้หญิงพี่บอกเลยว่าเยอะเหมือนกันนะฮะเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับของผู้หญิงนะฮะแล้วก็รองเท้านี้ไม่ต้องดูหรอกนะฮะก็นี่ชุดเซ็ตครับผมนี่ฮะก็จินะฮะ เสียดายนะเสียดายก็แอบเสียดายอยู่นะฮะนี่เห็นไหมเยอะมากนะสำหรับชุดเซ็ตนะครับผมนี่ของผู้หญิงอีกนะเดี๋ยวเราไปดูของผู้หญิงกันนะสำหรับของผู้หญิงนะฮะแต่เดี๋ยวนะครับก็เราจะไปดูชุดผู้หญิงกันนะฮะพี่อยากให้ดูนี่กันก่อนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดในตำนานนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะตอนเล่นนะครับมันจะสามารถเปลี่ยนชุดเองนะครับตามเวลานะฮะหรือว่าการฆ่านะฮะในแต่ละนาทีของเราเนาะนะครับชุดนะขั้น1ก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ขั้น2ครับแบบนี้เลยมันจะเปลี่ยนแบบนี้เลยเนาะในเกมนะฮะนะครับโคตรเฟี้ยวนะพี่บอกเลยราคานะครับเกือบ 50,000 เพชรนะครับผมสำหรับชุดนี้นะฮะถ้าใครดวงไม่มี 50,000 เพชรครับถึงจะได้แน่นอนนะครับนี่เลยนะประมาณนี้นี่นะฮะชุดขั้นสุดท้ายนะฮะคือขั้นที่3นั่นเองนะครับเหมือน Predator เลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนเอฟเฟกต์สังหารนะครับนี่เลยมันจะมี แดงๆออร่านะโผล่ขึ้นมาแล้วก็นี่ฮะเป็นกล่องนะครับแล้วก็จะมีสองเอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับชุดในตำนานเดี๋ยวเราไปดูชุดผู้หญิงกันนะครับผมสำหรับผู้หญิงเนี่ยครับก็มีเกือบทุกอย่างกันนะฮะนี่นะรอยสักท้องผู้หญิงแยกแค่นะฮะ ก็เสียดายนะพี่บอกก่อนเสียดายนะเสียดายแอบเสียดายนิดนึงนะครับก็แอบเสียดายนิดๆนะครับก็แต่ไม่เป็นไรก็อยากแจกเนาะนะครับนี่นะประมาณนี้สำหรับชุดผู้หญิงก็สำหรับชุดอีโวผู้หญิงก็มีเกือบทุกชุดเหมือนกันฮะนี่นะฮะ คือแบบเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆนะฮะก็ดูของเอาเนาะประมาณนี้นะครับนี่นะดูเอานะครับดูเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าเยอะขนาดไหนนี่ฮะชุดเป็นชุดโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับนี่นะฮะ หล่อเท่นะฮะ เฟี้ยวจริงเลยนะครับนี่นะฮะอ๋อหล่อเท่นะแล้วก็นี่นะฮะชุดที่มาล่าสุดเนาะแล้วก็นี่ชุดอีโวผู้หญิงอีกอ๋อเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับอ๋อพี่บอกเลยนะครับคือมีทุกอย่างเอาง่ายคือพี่ย้ำคำเดียวเลยว่ามีทุกอย่างนะครับสำหรับอันนี้เนาะก็ในประมาณนี้นะดูเอานะครับนี่นะฮะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ ID นี้นะครับก็เติมไปมากกว่า2ล้านเพชรนั่นเองนะครับเอานะฮะพี่ย้ำไว้ก่อนเลยนะมากกว่า2ล้านเพชรนะครับผมย้ำนะ2ล้านเพชรนะฮะ เป็นเงินนะครับผม600,000 บาทนะฮะ600,000 บาทนะพี่เอามาแจกฟรีๆนะฉลอง600,000 ซับนั่นเองนะครับคือซับละบาทเอาง่าย <laughs> ซับละบาทนะฮะก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับของในตัวนะฮะนี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะเราไปดูชุดเซ็ตของผู้หญิงกันดีกว่านี่ หล่อเท่นะหล่อเท่นะบอกเลยหล่อเท่นะหล่อเท่จริงเลยนะฮะหล่อเท่นะหล่อเท่นะ คือมีทุกอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็กล่องนะครับกล่องก็เหลือเยอะมากนะฮะพี่ไม่เคยเปิดเลยนะกล่องพวกนี้เนาะนะครับแล้วก็แพ็กเกจครับนี่แพ็กเกจที่ยังไม่เปิดก็มีนะครับนี่เห็นไหม ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับนี่นะฮะเหลือมากเหลือเยอะมากนะครับพี่บอกเลยพวกแพ็กเกจเนี่ยโอ้โหคือพลาดไม่ได้นะครับสำหรับบัตรนี้แล้วก็บัตรนะ EXP 2,000 วันครับ แล้วก็ลูกแก้วครับ13 ลูกนะครับผมลูกแก้วคริสตัลนะฮะ13 ลูกนะฮะโอ้โห อันนี้นะฮะเป็นการ์ดตัวละครเลเวล8อันนี้เลยนะครับ5ใบแล้วก็โทเค็นแรง 17,000 ครับผมแล้วก็ คือพี่ไม่อยากพูดก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับตัวละครนะครับผมมีครบทุกตัวเลยนะครับมีครบทุกตัวแล้วก็เปิด4ช่องทุกตัวนะสำหรับตัวละครตรงนี้นะฮะพี่ขอ 10,000 ไลค์นะฮะเอ้ยสัก 20,000 ไลค์ไปนะครับแฟร์ๆหน่อย 20,000 ไลค์กับ 500,000 วิวนะครับผมทุกคนครับพี่ถึงจะมีประกาศแจกนั่นเองนะฮะนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแจก ID นะครับแล้วก็นี่ของในตัวยังมีอีกนะฮะแล้วก็ skin ปืนนะครับผม skin ปืนครับเดี๋ยวพี่ขอเร่งเวลาให้ก็แล้วกัน skin ปืนก็มีทุกอย่างนะฮะนี่ประมาณนี้ดูเอาก็แล้วกันนะฮะ skin ปืนอีโวคือมีหมดนะครับไม่ขาดไม่เหลืออะไรเลยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับนี่นะสกายไททันครบทุกกระบอกครับ โอ้โหคือแบบ MP โอ้โหกระทะมีทุกอย่างนะครับไม่ขาดเลยนะครับพี่บอกเลยเนาะคลังแสงเคลื่อนที่ชัดๆนะฮะ โอ้คือคลังแสงเคลื่อนที่ครับทุกคนครับโอ้โห ไม่ไหวเลยนะเป็นคลังแสงเคลื่อนที่ดีๆนี่เองแล้วก็คาตานะมีครบหมดฮะคาตานะไฟมีครบครับผม แล้วก็ซองใหม่ครับโอ้โหระเบิดไอวอล ครบนะฮะก็ท่าทางก็มีครบเหมือนกันนะฮะดูกันนะฮะขาดแค่ท่าทางเดียวก็คือจะเป็นสองของท่าทางปักธงอันนี้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็สำหรับอันนี้นะฮะ เป็นไอเทมเสริมนะ 2,000 วันนะ หลักพันวันนะคือใช้ปีทั้งจนเกมปิดนะฮะทุกคน <laughs> จนเกมปิดนะฮะทุกคนครับโอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็บัตรสร้างห้องครับ ทีเด็ด200ใบนะครับบัตรสร้างห้อง200ใบนะครับย้ำเลยบัตรสร้างห้อง200ใบนะครับผมสร้างในห้องไฮไลท์ได้ยันปีหน้านะฮะบอกเลยนะครับผมก็คู่หูครับมีครบทุกตัว เลเวลตามทุกตัวนะครับผมทุกคนครับนะประมาณนี้เนาะนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับก็คือเติมไปเยอะมากก็มาแจกกันฟรีๆนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ก็อย่าลืมทำตามกติกาที่4ข้อที่พี่บอกไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอค่อยมาส่งกันนะฮะถ้าถึงนะฮะตามที่พี่ตั้งไว้ 500,000 วิวนะฮะแล้วก็ 25,000 ไลค์นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆหล่อเท่